ตั้งลำตัวตรง ลดมือซ้ายลงด้านข้างเลย แขนขวายังคงยืดอยู่หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ไต่มือออกทางด้านซ้าย แล้วค่อยๆ งอข้อศอกลง ยืดลำตัวออกด้านข้างเยอะๆค่ะ พยายามให้ด้านข้างเป็นเส้นตรงนะคะ ใครที่แขนตึงมากๆ รู้สึกว่ายืดออกไปแล้วเจ็บนะ เราลองพับข้อศอกมาแบบนี้ก็ได้ เปิดศอกขวาไว้ แล้วก็ยืดตัวออกไปด้านข้างยาวๆค่ะ ไหล่ไม่ห่อคอไม่หดลำตัวไม่ทิ้งนะคะ พยายามยืดไว้4เปิดศอกไว้ค่ะ เปิดรักแร้ไว้ 3 2 และ 1 ค่ะ ให้เรายืดลำตัวกลับขึ้นมานั่งในท่าเดิม แขนขวายังคงยืดอยู่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ มือขวาจับไปที่ใบหูทางด้านซ้ายเลยนะคะ เราจะยืดคอบ่าไหล่ทางด้านซ้ายบ้าง หายใจออกค่อยๆโน้มศีรษะลงมาทางด้านขวาค่ะ ให้คอบ่าไหล่ซ้ายได้ถูกยืด ขณะที่อยู่ในท่านะคะ ให้เราดึงความรู้สึกไปจับที่กล้ามเนื้อมัดที่ตึงนะคะ เราใช้ความรู้สึกใช้ลมหายใจเข้าไปช่วยจับกล้ามเนื้อมัดนั้นนะ กล้ามเนื้อมัดนั้นจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ตึง ลองเดินไต่มือออกไปด้านข้างให้ตึงมากขึ้นค่ะ 2 หายใจเข้าลึกค่ะ ไหล่สองข้างผ่อนคลายไว้ และ 1 ค่ะ ตั้งศีรษะกลับขึ้นมา เข้าชูเอากับมือขวานะคะ ขอโทษ มือขวานะ แตะไปที่สะบักหลังแบบนี้เลย แล้วชูแขนซ้ายขึ้นมาค่ะ จับไปที่ปลายข้อศอกขวา ดึงหลังสองแขนไปด้านหลังไกลๆ หายใจเข้า ดึงหลังศอกขวาไปทางด้านซ้ายค่ะ เหมือนเดิมฝ่ามือขวาพยายามแตะสะบักแน่นนะคะ แตะสะบักแน่นๆ อย่าให้มือขยับ ดึงหลังศอกขวาไปทางด้านซ้าย หลังไปจนรู้สึกตึงที่ใต้ท้องแขนขวาหัวไหล่ขวานะคะ ค้างไว้นะ ใครที่ยังไม่ตึง สามารถเอาศีรษะดันต้นแขนไปด้านหลังได้อีกเล็กน้อยค่ะ 4 3 2 1 ค่ะ จากนั้นค่อยๆคลายกลับมา สองแขนสองขึ้น หาเพดานหายใจเข้า ลดมือลงมาด้านหน้าค่ะ หายใจออก ท่านี้ช่วยยืดสะบักไหล่ด้านหลัง แขนซ้ายไขว้ไปที่แขนขวา ใช้แขนขวาล็อกซ้ายแน่นๆเลยค่ะ จากนั้นกดไหล่ลงผ่อนคลายนะ ลดไหล่ลงผ่อนคลายให้ไหล่สองข้างเสมอกัน หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกค่อยๆหันศีรษะไปทางด้านซ้ายนะคะ เพื่อให้คอทางด้านขวาได้ถูกยืดด้วย ค้างไว้ 4 3 2 1 ค่ะ หายใจเข้ายืดแขนตึงออกมาด้านหน้า หันฝ่ามือเข้าหากันค่ะ ประสานมือกันให้แน่น เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆม้วนมือช้อนคางขึ้นมาค่ะ แล้วยืดตึงออกไปด้านหน้า ไม่ไหวจริงๆ อาจจะงอข้อศอกออกด้านข้างได้เหมือนเดิมนะคะ ไหล่ผ่อนคลาย แต่ก็จะบอกว่าสองข้างก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ลองปรับให้เหมาะสมกับ ความถนัดของเราเนาะความตึงความยืดหยุ่นของเรามีมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ลองค่อยๆยืดสำหรับใครที่เหมือนว่าจะไปได้นะคะเหมือนว่าจะไปได้ลองหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆยืดค่ะ หายใจเข้าลึก พอหายใจออกก็ค่อยๆยืดออกไปด้านหน้านะคะเวลาที่เราหายใจเข้าออกซิเจนจะเข้าไปแทรกตามกล้ามเนื้อเราเวลาที่เราหายใจออกอะค่ะก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นเวลาที่เรายืดอะค่ะไม่จำเป็นต้องยืดทีเดียวหมดเนาะพยายามค่อยๆยืดไปตามลมหายใจก็จะดีที่สุดค่ะป้องกันอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อด้วย จากนั้นม้วนมือกลับเข้ามาหาลำตัวค่ะ ยืดแขนตึงออกไปด้านหน้ายืดนิ้วมือนะคะแกะล็อกนิ้วมือออกนะฝ่ามือยังคงประกบกันอยู่ หายใจเข้าก็ชูแขนขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะลองค่อยๆยืดอกขึ้นยืดหลังยืดแขนตึงๆค่ะต้นแขนซ่อนหลังหูแล้วลองแอนอกไปด้านหน้ายืดแขนไปด้านหลังอีกเล็กน้อยค่ะเชิดคางขึ้นมองไปที่เพดานนะ4 3 2และ1ค่ะให้เราตั้งลำตัวตรงแล้วค่อยๆปลดแขนลงด้านข้าง หายใจเข้าออกไว้ค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมายืดช่วงล่างของลำตัวบ้างยืดขาขวาตรงออกไปด้านหน้านะคะ แล้วกระดกปลายเท้าขึ้นปลายเท้าพยายามให้ชี้ขึ้นหาเพดานนะหัวเข่าสะโพกหัวเข่าข้อเท้านะคะพยายามให้อยู่ในเส้นเดียวกันให้เป็นแนวเดียวกันหายใจเข้าลึกๆค่ะลองยืดลำตัวขึ้นชูสองแขนขึ้น หายใจออกนะคะให้เราลองยืดลำตัวไปด้านหน้า ยืดลำตัวไปด้านหน้านะเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ <coughs> เวลาที่เรายืดพยายามเน้นหลังนิดนึงนะอย่าให้หลังเราโค้งงอมากเกินไปนะคะ หายใจเข้าชูแขนยืดตัว หายใจออกนะคะเราจะค่อยๆยืดหลังออกไปแบบนี้ ใครไม่ไหวจริงๆอาจจะแอบงอเข่าขึ้นมาเล็กน้อยได้เหมือนกันนะคะท่านี้จะช่วยยืดเส้นใต้ขาได้ค่อนข้างเยอะนะ ลองค่อยๆขยับก้นขยับก้นนะคะแล้วลองยืดลำตัวไปด้านหน้าแบบนี้นะพยายามอย่าให้หลังงอใครที่ตึงแล้วหยุดแค่นี้ได้เลยค่ะแล้วผ่อนแขนลงสองมืออาจจะจับไปที่หน้าแข้งหรือวางไว้ที่หน้าขาเบาๆแบบนี้ได้เลยนะคะหายใจเข้าใครไปต่อได้ลองยืดหลังออกไปด้านหน้าให้มากขึ้นค่ะแล้วหายใจออกค่อยๆลดหน้าท้องลงมาหาหน้าขาเน้นหลังนะคะอย่าให้หลังโค้งงอแบบนี้นะเมื่อไหร่ที่หลังโค้งงอนะคะนั่นคือการทำร้ายกระดูกหลังเรานะพยายามยืดออกไปตึงๆใครตึงแล้วหยุดได้แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้ร่างกายของเราไปเรื่อยๆถ้าเราไปต่อได้อีกค่ะลองค่อยๆยืดอกยืดหลังลดหน้าท้องลงมาหาหน้าขางอข้อศอกลงไปเบาๆลองขยับก้นซ้ายลองขยับก้นขวาดูนะคะ ค่อยๆยืดลำตัวออกไปด้านหน้าเรื่อยๆทีนี้เวลาที่เราอยู่ในท่าถ้าเรามีความรู้สึกว่ามันตึงมากจนเกินไปค้างท่าไม่ได้เราอาจจะใช้การโยกซ้ายโยกขวาช่วยนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเนาะลองค่อยๆขยับค่ะแล้วเราก็หายใจด้วยหายใจช่วยไปเรื่อยๆนะคะเราอาจจะสามารถเดินไต่มือไปได้เรื่อยๆยืดหลังไปได้เรื่อยๆค่ะยืดลำตัวไปได้เรื่อยๆเนาะ ใครที่พอค้างไหวนะคะลองค้างไว้อีกสัก3ลมหายใจของตัวเองนะ ลองอยู่ในท่าค่ะแล้วลองเรียนรู้ร่างกายของเราในขณะที่เรากำลังยืดตัวอยู่ ตอนนี้ก็จะตึงที่เส้นใต้ขานะคะตึงไปที่กล้ามเนื้อหลังช่วงล่างด้วยนะคะก็จะเป็นท่าที่ช่วยแก้อาการปวดหลังได้เหมือนกัน หายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจออกยาวๆเมื่อเพียงพอแล้วนะคะอยู่ในท่าได้สัก 4-5 ลมหายใจแล้วเนี่ยเราลองค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะแล้วหายใจเข้าชูสองแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆคลายทีนี้นะคะดูนี่นะให้เราลองลดมือซ้ายลงด้านหลังนะคะปลายนิ้วจะชี้ออกไปเฉียงไปที่มุมเสื่อนะถ้าใครมีเสื่ออยู่ให้มือซ้ายเฉียงไปที่มุมเสื่อทางด้านขวานะคะ แบบนี้นะจากนั้นลองดูนะคะท่านี้จะช่วยยืดด้านหน้าลำตัวได้ดีหายใจเข้าค่ะให้เราปิดฝ่าเท้าแล้วดันสะโพกขึ้นสูงๆดันสะโพกขึ้นสูงๆค่ะค่อยๆแอนอกยืดด้านหน้าลำตัวยืดหลังค่ะ ขาพยายามตึงนะคะขาขวานะพยายามยืดให้ตึงแล้วผลักสะโพกขึ้นหาเพดานนะคะเราจะไม่ผลักไปด้านหน้ามากเกินไปพยายามดันขึ้นหาเพดานค่ะให้ฝ่าเท้าขวาเบาเลย4 3 2 1ค่ะค่อยๆหย่อนสะโพกกลับลงมาในท่านั่งเหมือนเดิมค่ะ ได้กันไหมเอ่ยทีนี้เมื่อยืดด้านหน้าลำตัวแล้วนะคะ เปิดขาขวาออกด้านข้างแบบนี้เลย เปิดขาขวาออกด้านข้างแบบนี้เลยอันนี้ขอกลับมานั่งในเสื่อเหมือนเดิม กระดกปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งนะคะ สองมือนะคะวางลงที่หน้าขานะปลายนิ้วมือเราจะชี้ไปทางด้านหน้า หายใจเข้าค่ะให้เรายืดหลังยืดอก หายใจออกยืดอกออกไปด้านหน้านะคะยืดอกออกไปด้านหน้ายืดอกออกไปด้านหน้าโอเคทีนี้เหมือนเดิมยืดอกเวลาที่เรายืดหลังหรือว่าเป็นท่าที่เราต้องพับตัวพยายามให้หลังเราตรงมากที่สุดนะคะยืดยาวมากที่สุดกระดกปลายเท้าไว้4พยายามอย่าปล่อยเท้านะคะ activate กล้ามเนื้อต้นขาให้มากๆ4จะได้เกิดความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ3 2และ1ค่ะโอเคให้เรายืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ สลับข้างบ้างดึงขาขวาเก็บเข้ามาค่ะขาซ้ายยืดตึงออกด้านหน้า เหมือนเดิมเลยเวลาที่ยืดนะคะหลังต้องตรงนะคะขาตึงได้ตึงนะสองแขนชูขึ้นหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยืดลำตัวออกไปด้านหน้าค่อยๆยืดออกไปก่อนนะไปตามลมหายใจออกหายใจเข้าให้เราลองหยุดนิดนึง แล้วหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะยืดตัวออกไปยาวๆนะจากนั้นค่ะถ้าเรา ตึงแล้วไปต่อไม่ได้ลองปลดมือจับไปที่ข้อเท้าก็ได้ค่ะจับไปที่น่องก็ได้วางไว้ที่หน้าขาก็ได้เช่นกันดูร่างกายของเราเป็นหลักค่ะหายใจเข้าลึกใครไปต่อได้อีกนะคะลองค่อยๆโน้มหน้าท้องค่ะดึงหน้าท้องลงมาให้อยู่ใกล้กับหน้าขามากที่สุด ไปต่อได้อีกก็ค่อยๆเดินไปมือขายืดออกไปยืดออกไปยืดออกไปเรื่อยๆ4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้ายืดสองแขนขึ้น ลดมือขวาลงด้านหลังนะคะ ปลายนิ้วชี้ไปที่มุมเสื่อทางด้านขวาเหมือนเดิมขอโชว์ตรงนี้นิดนึงค่ะ เอามือขวาวางลงไปด้านหลังนะคะ จะเฉียงจากสะโพกไปนะ สะโพกไปที่มุมเสื่อขวา วางให้กว้างห่างประมาณ1คืบแล้วกันค่ะ ประมาณ1คืบ วัดง่ายๆ วางมือลงไปแล้วแขนตึงนะคะ แขนตึงพอดี แขนตึงพอดีทีนี้แขนซ้ายเราจะยืดขึ้นแนบหู จากนั้นยกสะโพกค่ะ แล้วใช้ฝ่าเท้าปิดสนิทนะ ฝ่าเท้าซ้ายค่ะ กดปิดสนิท แล้วให้เรายืดยกสะโพก ดันขึ้นสู่เพดานค่ะ แล้วยืดหน้าท้อง ยืดหน้าอก ยืดหน้าท้อง ยืดหน้าอก ยืดหน้าท้อง ยืดหน้าอกนะคะ เปิดหัวไหล่ออกไปทางด้านหลัง ใครไปได้เยอะนะคะ ก็จะยืดด้านหน้าลำตัวได้เยอะ ขาซ้ายพยายามยืดตึงๆ 4 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆปลดลำตัว วางสะโพกกลับลงมาในท่าเดิม นะคะทีนี้เปิดขาซ้าย เปิดขาขวา ขาซ้ายก็ยืดไว้ตึงๆแบบนี้เลย สองมือวางลงที่หน้าขาค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอก หายใจออกให้เรายืดอกออกไปด้านหน้านะคะ แล้วกดตัวลงมาต่ำๆยืดหลัง ลดลำตัวลงมาต่ำค่ะ ใครที่หลังเริ่มโค้งแล้ว หยุดเลยนะคะ ดึงตัวกลับมานิดนึง แล้วยืดหลังให้มากขึ้น ค้างไว้ 4 ค้างไว้สัก 4 ถึง 5 ลมหายใจค่ะ ถ้าเวลาที่เราฝึกเองนะคะ แล้วต้องจดจ่ออยู่กับลมหายใจของเราด้วย และ 1 ค่ะ ให้เรายืดลำตัวกลับขึ้นมา จากนั้นดึงขาขวาขอโทษค่ะ ดึงขาซ้ายนะ กลับมาฝ่าเท้าประกบกันในท่าผีเสื้อค่ะ อันนี้ก็คือเปียงนิดนึงนะคะ เป็นท่าที่ช่วยบริหารข้อต่อสะโพกนะคะ ยืดกล้ามเนื้อมัดใน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกให้ยาว ทีนี้ดึงส้นเท้าเข้ามาให้ใกล้สะโพกมากขึ้นนะคะ พยายามกด สะโพกทั้งสองข้างเนี่ยให้กดลงไปในแมทให้แน่นเลยนะ ประสานมือแล้วนะคะ ลองเกี่ยวไปที่ปลายนิ้วเท้าเบาๆ แล้วยืดหลังให้ตรงหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ค่อยๆกางศอก ยืดหลัง กางศอก ยืดหลัง ท่ายืดนี้เหมือนกันนะคะ หลังให้ตึง หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ยืดอกออกไปด้านหน้า ยืดอกออกไปด้านหน้า ยืดอกออกไปด้านหน้าค่ะ แล้วค้างไว้นะ ใครตึงแล้วหยุดแค่นี้เลยนะคะ ใครที่ไปต่อได้นะ ลองค่อยๆยืดหน้าอกนะคะ เน้นการยืดหน้าอกมาหาฝ่าเท้า เพื่อว่าเราจะได้ยืดหลังได้เต็มที่นะคะ กล้ามเนื้อหลังช่วงล่างก็จะได้ยืดได้เต็มที่นะ ค่อยๆลดลำตัวลงมา ถ้ายังไหวอยู่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลดลำตัวลงมาช้าๆ ลองไปตามลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกไหล่ไม่ยกนะคะ พยายามปลดปล่อยหัวไหล่ให้มากที่สุด ผ่อนคลายหัวไหล่ให้มากที่สุดค่ะ ใครลงได้เยอะในขณะที่หลังเรายังตรงอยู่นะ ลงมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ จะได้ยืดกล้ามเนื้อหลังช่วงล่างได้มากขึ้น 4 สะโพกต้องไม่ลอยขึ้นมานะคะ พยายามกดสะโพกให้แน่นกระดูกลงนั่งปักลงไปที่แมทแน่นๆเลยค่ะ 3 หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาวค้างไว้นะ 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ให้เรายืดลำตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไหล่สองข้างผ่อนคลาย โอเค เป็นไงบ้างคะ อันนี้เป็นท่ายืดในท่านั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกโยคะในท่ายืนและท่านอนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ